เล่นแรงเกินไปหรือเปล่า ล่าสุด เพจกลุ่ม เอฟ ซี สาวิตรี มีการโยงประเด็นมาที่น้องโอม แบบนี้ไม่โอเคเลย น้องไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย มีคอมเมนต์กล่าวหา ให้ร้ายทางคดีอาญา แบบนี้ไม่ยุติธรรม มีข้อความโพสต์จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์ไว้ในกลุ่ม ให้กำลังคนที่สูญเสีย และให้กำลังเจ้าหน้าที่ ทำไมน้องโอม โตขึ้นอยากบวชมากกว่าทำอาชีพอื่น เด็กได้ยินได้ฟังอะไรหรือเปล่า ถึงได้อยากบวช เด็กคงคิดว่าการบวชจะล้างบาปให้บุพการีได้ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันบ้างค่ะ ในกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้ได้พาดพิงไปถึงลูกของลุงพล เขียนถึงเด็กแบบนี้ได้ แสดงว่าความคิดต่ำตมติดลบ เกินเยียวยา เป็นเราเราจะฟ้อง รอรับหมายศาลอย่างเดียวเลย นึกไม่ออกเลยว่าคนที่คิดได้แบบนี้ โตมาในครอบครัวแบบไหน ได้รับการอบรมสั่งสอนมาแบบไหน โอ๊ย แย่มาก เล่นสกปรก แบบนี้ไร้สำนึกความเป็นผู้ใหญ่ สายตาติดลบ สิ่งดีๆที่ลูกลุงพลเขาได้ คือจิตใจดี เหมือนพ่อแม่ คิดได้ไงพวกบาปหนา ไม่คิดหรือว่าลุงกับป้าเขาคงปลูกฝังลูกให้คิดดีทำดี เพราะทุกวันนี้มีแต่ยาเสพติด ลุงคงตั้งใจสอนให้ลูกเรียนรู้ทางธรรมะ เพราะลุงเคยให้ลูกไปบวชตอนปิดเทอม ลุงคงคิดว่าสอนให้ลูกห่างไกลยาเสพติด แต่พวกเปรตอะคิดไปว่าเด็กรู้อะไร พวกมันน่าจะไปห่วงฝั่งนู้นดีกว่าไหม ส่งไปให้ทนายโนบิ ฟ้องเล่นงานเลยจ้า โพสต์แบบนี้เข้าข่ายคุกคามเด็ก มันเป็นความคิดของพวกสัตว์เดรัจฉาน พวกโผล่มาจากนรกอเวจี จิตใจต่ำ เอาสันดานตัวเองมาเปรียบเทียบให้คนอื่น น่ารังเกียจสุดๆ เด็กไม่เกี่ยวนะ ทำไมต้องโพสต์แบบนี้ ความคิดแบบนี้คือส่วนรวมของสัตว์นรกเท่านั้นที่มีความคิดแบบนี้ เล่นโยนทางพ่อไม่ได้ ก็จะเข้าทางลูก เปรตในร่างคนชัดๆ มึงสงสัยน้องโอมเรื่องบวช แต่ทำไมมึงไม่สงสัยอีสะดุ้ง ได้ข่าวแว่วๆมาว่า มันกำลังสิเอาผัว หรือมันเอาแล้ว เพิ่งสิบสามนะมึง พวกจังไรอย่าเอาน้องโอมมาเป็นขี้ปาก มึงกัดพ่อไม่ได้ เสือกกัดลูกแทน พวกสัตว์ ไม่จันไรจริง คิดไม่ได้นะอีห่าพวกนี้ ถ้ามึงสงสัยน้องโอม กูว่าพวกมึงควรสงสัยพี่สาว และลูกชายบ้านข้างๆด้วย ออดอ อ่านจบของขึ้นเลยกู เด็กก็ไม่เว้น ถึงว่าจิตใจเหี้ยนแบบนี้ถึงอยู่ฝั่งนั้นได้ ถ้ามึงตายอย่าให้ใครบวชให้นะ เดี๋ยวจะหาว่าล้างบาปแทนอีก แหม ติ่งจ๋า มีการแสดงความคิดเห็นว่ามีหมอดูบอกว่า มีผู้ชาย มีผู้หญิง และเด็กอายุ สิบสาม สิบสี่ จะโยงให้ครอบครัวลุงพล คิดบ้างไหม ครอบครัวทางติ่ง พวกมึงก็มีเด็ก สิบสาม สิบสี่ นะ แล้วเด็ก สิบสาม สิบสี่ อยู่ในเหตุการณ์นะ น่าสงสัยกว่าทางลุงพลมากกว่า คิดได้เนาะ เด็กมันจะดีก็ดีโดยนิสัยหรือพื้นฐานในจิตใจ มนุษย์ขี้เหม็นทุกคน เกิดมาไม่เคยมีใครไม่ทำผิด น้องคิดดี แล้วมาโยงเรื่องให้เข้าประเด็น คนคิดนี่จิตใจต่ำมากนะ บอกเลย พวกเราอย่าไปวอแวร์กับมนุษย์ใจต่ำพวกนี้เลย จะแปดเปื้อนไปกับพวกมันด้วย แฮชแท็ก คนใจไม่ต่ำจริงคงคิดไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้ ส่งเรื่องนี้ให้ทนายเลยค่ะ ดึงเด็กมาเกี่ยวข้อง ไม่ต่ำตมจริง คิดไม่ได้นะนี่ ต้องเป็นคนแบบไหนถึงคิดได้ขนาดนี้ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าพวกไม่มีสมองกลุ่มนี้แล้ว ส่งให้ทนายเลยค่ะ คุกคามเด็ก คนมันเลว ความคิดมันก็เลยเลวตาม เฮ้ย มันคิดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อีกหน่อยก็คงจะพากันเหาะเหินเดินอากาศได้แล้ว พวกนี้แม่งโคตรเลย ดึงเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องทำไม ความคิดเหี้ยนเหี้ยน แม่งความคิดของสัตว์นรกแท้ๆ ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ใช้คำพูดไม่สุภาพ คนเราถ้ามันไม่เลวจริงๆ คิดชั่วๆแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้พวกชิงหมาเกิด เอฟ ซี อีแม่นี่มีแต่ความคิดจันไร ต่ำตม ไม่รู้พ่อแม่มันเลี้ยงมาด้วยอะไร ถึงโตมามีจิตใจที่ใฝ่ต่ำ คิดแต่สิ่งต่ำๆ อย่างเลว ตอนนั้นพี่อุ๊บถามว่าอยากเป็นดาราไหม น้องตอบว่าไม่เอา พวกเขาทำอะไรไว้ คงรับกรรมกันทุกคน เพราะลุงเขาพาลูกเข้าวัด สอนมาตั้งแต่เด็ก ชื่อยังตั้งให้ว่าชื่อโอม ชื่อน้ำมนต์ เขาดีมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่พวกปากว่าตาขยิบ ก๊อปส่งให้ทนายเลยค่ะลุง ล้ำเส้นมากไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ อย่าหาทำ Official มาณที่นี้ค่ะ